บ้านมึงอยู่ตรงนั้นเหรอ ฮะ แหกกรงออกมาทำไม เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห ไอ้ห่านี่ บ้านช่องมีไม่นอนนะ สภาพ อยากเป็นแมวจรมากมั้ง ฮะ แหกกรงออกมาแล้วก็มานอนกลิ้งหน้าบ้านเนี่ยนะ โอ้โห เข้าบ้านได้แล้ววันใหม่ อย่ามานอนกลิ้งอะไรตรงนี้มันสกปรก โอ้โห นอนสบายใจมาก วันใหม่ โอ้ อีอ้วนเข้าบ้านเร็วๆ เลื้อยเป็นงูเลยมึง เข้าบ้าน เอาเข้าไป จะกลิ้งอีกนานไหม เข้าได้ยัง นะ จะเข้าบ้านได้ยัง ฮะ เข้าบ้านได้ยัง ฮะ มันใช่ที่นอนมึงไหม สกปรก มันสกปรก สรุปจะนอนตรงนี้ นอนประชดแม่หรือเปล่าเนี่ย หลับจริงเหรอ หลับจริงเหรอวันใหม่ ลุกเข้าบ้าน เร็วๆ เร็วๆเข้า อ้วนมันหลับเฉยว่ะ นอนหลับตาเฉยเลยอ่ะ โอ้โห เอามดเจาะไปเลยอะ ให้มดเจาะไปเลยอะ